นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา
สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้สมุนไพรที่เราภูมิใจเอามานำเสนออีกต้นหนึ่งซึ่งก็เป็นต้นที่เข้ามาในเมืองไทยไม่น่าจะต่ำกว่า10 ปีนะคะ ต้นนี้ยัง ชื่อที่เรารู้จักกันดีที่สุดก็คือต้นมิราเคิลในความหมายก็คือต้นมหัศจรรย์นั่นเอง แต่จากการค้นคว้าล่าสุดนะคะ มีชื่อเรียกไทยได้ว่าต้นเทพสาครจะคงแม้แต่คนพูดเองก็ยังไม่คุ้นหูเลยนะคะ กับชื่อนี้เทพสาครคงไม่ติดอ่ะเอาเป็นว่าเราก็เรียกต้นมิราเคิลหรือต้นมหัศจรรย์เหมือนเดิมอะเนาะเพื่อความคุ้นเคยคุ้นชินของพวกเรากันนะคะ ต้นนี้เป็นต้นไม้มหัศจรรย์สมชื่อ มีใครเคยรู้จักเขาบ้าง จริงๆต้นนี้เป็น ต้นไม้ที่ทำให้องค์ต้องได้กลับมาอัดคลิปหลังจากที่เงียบหายไปนานมากนะคะ เพราะว่า <laughs> พอดีเขาออกลูก ซึ่งโอกาสที่จะหาไม้คือต้นนี้เขาใช้ลูกอะค่ะใช้ลูก แล้วในเมื่อเขาออกลูกมาเนี่ย เราก็ไม่รอช้าเลยขอจัดไปอันนี้ใช่ดอกเขาไม่เอ่ย สีขาวๆนี่ แก่ละตาไม่ค่อยดี น่าจะใช่นะคะ แต่เอาเป็นว่าส่วนที่เราต้องการให้เห็นสำคัญที่สุดก็คือ ลูกของต้นมิราเคิลนี่เองนะคะ เป็นไฮไลท์ ดูกันใกล้ๆเลย มหัศจรรย์ยังไงทำไมถึงได้ชื่อว่าต้นมหัศจรรย์ ต้นนี้คือต้นที่ ทำให้ของเปรี้ยวกลายเป็นของหวานนะคะ หลังจากที่เคี้ยวลูก มิราเคิลเนี่ย กินเข้าไปแล้วสักพักหนึ่ง เราให้ไปกินของเปรี้ยวๆตามเลยนะคะ จะเป็นมะยมมะนาวมะขามมะม่วง อะไรก็แล้วแต่ที่มันเปรี้ยวๆนะคะ มันจะไม่เปรี้ยว มหัศจรรย์ไหมคะ ใครที่เคยลองทานกันแล้วเนี่ยก็จะรู้เลยว่า มันแปลกดี นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าอะไรเอ่ย เขาบอกว่าญี่ปุ่นเอาไม้ต้นเนี้ย ไปใช้ประโยชน์กับผู้ป่วยแล้ว เราต้องยอมรับนะคะว่าคนเราเนี่ยขาดความหวานไม่ได้ คือคนทุกวันนี้จะติดรสหวาน นะคะ จะติดรสหวาน เพราะฉะนั้นถ้าชีวิตขาดความหวานจะอยู่ไปเพื่ออะไรหรือ นะคะ บางคนยอมตาย แต่จะไม่ยอมอดหวาน นะคะ ญี่ปุ่นจึงเอาผลไม้ชนิดเนี้ยไปให้ผู้ป่วยกิน นะคะ ก่อนที่จะกินอาหารกินขนมกินอะไรก็แล้วแต่ซึ่งไม่ได้ใส่น้ำตาลจริงๆ แต่จะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกหวาน เป็นปกติทำให้เขาไม่ต้องเสียอรรถรสในการกินนะคะ สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยรับประทานอาหารได้แต่ไม่ ไม่ต้องไปกินของหวานจริงๆก็คือใช้ตัวนี้แทนเพื่อหลอกลิ้นเราให้รู้สึกว่าหวานว่าสิ่งที่กินเข้าไปหวานนะคะ ทีนี้อาการที่หวานแบบนั้นน่ะมันจะคงอยู่ที่ลิ้นประมาณ 1-2 ชั่วโมงเขาบอกว่ามันเกิดจากสารไกลโคโปรตีนในผลของต้นมิราเคิลเนี่ย ไปเคลือบลิ้นเคลือบผิวของลิ้นนะคะแล้วก็ไปเปลี่ยนความรู้สึกในการรับรสเปรี้ยวให้กลายเป็นรสหวาน นะคะเห็นเขาว่าใช้เปลี่ยนรสขม ได้นิดหน่อยแต่มันจริงไหมเคยได้ยินว่า ฝรั่งเอาไปกินเพื่อใช้ รส คือไม่ให้รู้สึกเผ็ด อันนี้ไม่ confirm นะคะคืออยู่กับสมุนไพรก็จริงแต่ไม่ค่อยลองเองก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงแล้วมัน เรื่องเผ็ดได้ด้วยไหม นะคะ เขาบอกว่า สารโปรตีนไกลโคโปรตีนตัวที่ทำให้ลิ้นเปลี่ยนรสจากรู้สึกเปรี้ยวเป็นรู้สึกหวานนั้นน่ะชื่อสาร มิลาคูลิน นะคะ นอกจากนี้คือตัวจริงๆจริงๆตัวผลไม้เขามีรสเปรี้ยวนะคะ ตัวผลไม้เขามีรสเปรี้ยวแต่พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยกินอย่างอื่นแล้วจะหวานไปหมด นะคะ เชื่อเหลือเกินว่า คนไทยน่ะฉลาด คงจะสามารถที่จะหาประโยชน์จากต้นมิราเคิล ได้มากกว่า ที่เป็นอยู่นะคะ มันจะดีแค่ไหนที่สามารถที่จะลดการใช้น้ำตาลอย่างเวลาที่เราเชื่อมของหรือเวลาที่เราเชื่อมผลไม้ ที่มีรสเปรี้ยวอ่ะมันต้องใช้น้ำตาลเยอะขนาดไหนถ้าเปลี่ยนมาเป็นใส่มิราเคิลล่ะมันจะเป็นยังไง หรือในกาแฟซึ่งคนติดหวาน ต้องใช้นมข้นหวานต้องใช้อะไรเยอะๆเนี่ย ถ้าใส่มิราเคิลลงไป มันจะเป็นยังไงก็น่าสนใจตัวนี้ยังสามารถต่อยอดพัฒนาในเชิงธุรกิจเพื่อสุขภาพได้อีกเยอะนะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็คงต้องศึกษาถึงโทษว่าถ้ากินติดต่อกันนานๆจะเกิดอะไรขึ้นไหมเห็นมี ข้อแย้งมาว่าถ้ากินติดต่อไปนานๆจะทำให้ลิ้นเสียความสามารถในการรับรสถาวร เราก็ไม่รู้นะคะ ถ้ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความละเอียดอ่อนรอบคอบ แล้วก็ทำอะไรอย่าง มีมาตรฐาน ในความรู้สึกอะเนาะเราก็ไม่รู้หรอก เขาจะเลือกตัวนี้มาใช้เพื่อแก้อาการของผู้ป่วยทำไมหรือ มันอาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีกว่าปล่อยให้ผู้ป่วย ไม่ทำอะไรเลยแล้วก็กินของหวานๆไปเรื่อยๆมันบางทีมันก็ต้องเลือกเนาะต้องเลือกว่า อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับ ผู้คนนะคะวันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอเรื่องของต้นมิราเคิลต้นมหัศจรรย์หรือต้นเทพสาครซึ่งไม่เคยได้ยินเลยว่าใครเรียกชื่อนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งสมุนไพรมหัศจรรย์น่าทึ่งที่ไม่ใช่ของไทยรู้สึกจะเป็นของ ไม่แน่ใจแอฟริกา นะคะสักครู่ ประเทศกานาแอฟริกานะคะเป็นพืชพื้นเมืองของทาง แถบนั้นแต่สามารถโตได้ดีในประเทศของเราและเป็นพืชที่น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจตัวหนึ่งได้อีกด้วยนะคะบางปีจะมียอดคนที่สั่ง ลูกมิราเคิลน่ะเป็นจำนวนมากแต่ ยังไม่มีใครทำจริงๆจังๆเป็นเรื่องเป็นราวนะคะก็และที่สำคัญก็คือญี่ปุ่นปลูกตัวนี้ไม่ได้แต่ใช้ตัวนี้เพราะฉะนั้น ก็ลองดูนะคะใครที่มีความคิดที่จะเอาไปต่อยอดอะไรก็ลองทำกันดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในยุคนี้ที่เราจะต้องแสวงหาความต่าง และกลับคืนชีวิตเข้าสู่ธรรมชาตินี่เป็นทางเลือกทางรอดของมวลมนุษยชาติวรากรสมุนไพรฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวของมิราเคิลหรือต้นมหัศจรรย์ขอบคุณค่ะ